เด็กๆกระเถิบนะคะกระเถิบไปด้านขวามือนะคะกระเถิบมานิดนึงแถวหน้านั่งลงก็ได้นะคะแถวหน้า
ตรงนี้ อ๋อ ขอบคุณค่ะ
มาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน เอายังเอายังพร้อมยัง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 
มาชิดเร็วมาชิดกันเร็วเดี๋ยวไม่เห็นนะอย่ามาอย่ามาอย่ามา
ยิ้มสวยๆนะใครไม่ยิ้มนะถ่ายไม่ติดนะบอกให้
ใครสวยสุดเร็วยิ้มแข่งกันเร็ว
เอายังเอายังพร้อมยัง พูดว่าขี้เลย พูดว่าสี่แล้วสี่หนึ่งสองสามสี่ เอาอีกเอาอีก18ช็อตเอาอีก18รูปเลยดีไหมเอาอีกสัก50รูปเลยไหมไหวไหม อีกรูปหนึ่งค่ะยิ้มนะคะหนึ่งสองสาม
ค่ะ
โอเคบอ โอเค
ทุกคนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องมิวนะคะ เด็กๆเข้ามานั่งที่เลยนะคะ
ได้ค่ะ เนี่ยเดี๋ยว ขอ